สวัสดีนะครับ Marcos Shop นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านนะครับ เป็นร้านอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์คลาสสิกนะครับจังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับก็จะมาเปลี่ยนขาจับไฟหน้านะครับ ซึ่งขาจับไฟหน้าของผมก็คือเป็นแนวแบบ คลาสสิกสมัยก่อนนะครับจะเป็นแนววินเทจนะครับ เป็นขาจับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นขาจับแบบ ทรงโบราณนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ครบเลยนะครับในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขาจับ ของเดิมกันก่อนนะครับ ที่ใส่ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ผมใส่ตอนนี้นะครับ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นขนาด 41 มิลนะครับก็ใส่ได้หลายรุ่นนะครับ ซึ่งที่ผมจะใส่วันนี้ก็จะเป็นรถ RE650 นะครับ ตัวนี้เป็น 41 มิลตรงรุ่นเลยนะครับ เรามาดูขาจับไฟหน้าที่ผมใช้ตอนนี้กันก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้จะเป็นขาจับไฟหน้านะครับของ รถ RE นะครับซึ่งไม่ใช่ของเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นของแต่งที่ร้านเหมือนกันนะครับ เนี่ยปัจจุบันผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับตัวนี้ แต่ผมแค่เบื่อนะครับกะว่าจะเปลี่ยนแบบ แนววินเทจกว่านี้หน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่ต้องแปลงนะครับใส่กับ โช้คอัพเดิมได้เลยนะครับ เนี่ยเหมาะกับไฟหน้าเดิม เลยนะครับตัวนี้ นี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศหน้าร้านสักหน่อยนะครับ ส่วนใครที่หาอะไรแต่งก็มาที่ร้านได้เลยนะครับเปิดทุกวันครับผม นี่เป็นขาจับที่ผมจะใส่วันนี้นะครับ จะเป็นน็อตนะครับแล้วก็ ส่วน ตัวนี้จะเป็นยางนะครับ เอาไว้รอง นะครับ ขนาดตัวนี้ 41 มิลนะครับตรงรุ่นเลยนะครับ Triumph Royal Enfield แล้วก็ SR นะครับใส่ได้หมดครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาจับงานอลูมิเนียมนะครับตรงรุ่น Royal Enfield นะครับ เป็นยังไงบ้างครับตัวนี้ดูคลาสสิก กว่าตัวเก่านะครับตัวนี้อันนี้เป็นที่ใส่ไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไฟเลี้ยวตรงนี้แล้วก็ มายึดตรงนี้นะครับ ครับดูสปอร์ตขึ้นครับ สวยมากนะครับ โอเคถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อที่ร้านได้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อใต้คลิปนี้นะครับ หรือจะมาติดตั้งที่ร้านได้นะครับ เป็นร้านผมนะครับ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ